เอาแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผม RedHoodX กันอีกแล้ว วันนี้ก็กลับเข้ามาสู่เกม Wisteria นะครับผมเกมแนว Demon Slayer เกมเช่นเดิมเช่นเดิมของเรากันนั่นเองก็หลังจากที่ทำคลิปกันยังมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็ได้สอบถามถามไถ่หลาย ๆ คนไปนะว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็เราก็ได้จัดเรียงเรียกว่าอะไรคิวการทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนะ ถ้าใครอยาก ให้ทำคลิปอะไรก็ลองเสนอมาเพิ่มถ้ามันอยู่ในคิวเราก็จะปล่อยวางนะเพราะว่าถือว่าเราจัดไว้แล้วแต่ถ้าอันไหนที่แปลกใหม่และอยากให้ทำผมจะหาข้อมูลและเอามาทำให้และจัดเข้าอยู่ใน tier list คิวต่อไปนั่นเองโอเค ก็วันนี้เดี๋ยวผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาพบกับการ ฟาร์ม rank ครับผมสำหรับ Demon Slayer อีกแล้วนั่นเอง คือวันนี้เราจะพาทุกคนมาฟาร์ม rank ในการเลื่อน rank เร็วๆครับ เห็นมีคนถามว่าพี่ครับเทคนิคทำยังไงอ่านได้วันนี้ผมก็จะพามาสอนครับผม ก็สำหรับใครที่มาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามกำลังใจกันด้วยสามารถคอมเมนต์กันได้ทุกเมื่ออ่านกันได้ทุกเมื่อจริงๆครับผม จะคอยกดหัวใจคอยตอบและคอยพยายามหาข้อมูลมาให้ตลอดดังนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยงั้นวันนี้ก็ เตรียมไปดูกันเลยครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยงั้นไปรับชมกันเลย let's go โอเคนะครับผมเราก็กลับเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราเข้าสู่หน้าช่วง intro กันไปอีกแล้ว ใช่อีกแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูเกี่ยวกับการฟาร์ม rank ยังไงให้ไวๆนะครับผมก็เป็นเทคนิคเฉพาะตัวของผมนะฮะ ดังนั้นอาจจะมีเทคนิคที่ไวกว่าหรืออะไรก็ขออภัยจริงๆ โอเค เทคนิคเฉพาะตัวของผมนะผมก็คือ เวลาเราจะฟาร์ม rank นะทุกคนในช่วงเช้านะผมช่วงเช้าช่วงนี้ ให้เราทำการไปฟาร์ม demon ครับผมเทคนิคการเพิ่ม rank อ่ะเราต้องเกริ่นก่อนเลยว่าการเพิ่ม rank คือการฆ่า demon ยิ่งเยอะยิ่งเพิ่มครับผมอ่ะ เราจะต้องทำการสมมุติว่าฆ่า demon ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นตามถนนตามอะไรอย่างนี้นะครับผมมันมีหมดแต่ว่าช่วงเวลากลางคืนอ่ะดิ demon จะเกิดแล้วเลยเวลากลางวันเราทำยังไง วันนี้ผมก็เลยจะมาสอนทุกคนนะผมอ่ะอย่างแรกแล้วผมผมจะพาทุกคนมาดูครับผมเวลาตอนเช้านะผม trick คือตอนเช้าให้เราเดินมานะครับเกิดจากเมืองเริ่มต้นตรงนี้ ให้เดินออกซ้ายเลี้ยวขึ้นมาข้างบนนี้เลยครับผม ปุ๊บ ขึ้นมาตามมาเลยนะครับ นี่ตรงนี้นะ มันจะมี demon อยู่เห็นไหมครับ นี่นะ นี่ผมจะพาเข้าไปดู นี่ครับ ก็จะมี demon ตามพื้นที่ต่างๆนะครับ นี่จะมีเดี๋ยว ใจเย็นนะโอเค มันก็จะมี demon นะครับผมนี่ก็คือถ้ำ demon นะครับผม เป็นถ้ำที่เอาจริงๆก็เหมือนแบบว่าเป็น ถ้ำของฝั่ง demon สามารถเดินออกมาได้คือ demon player สามารถเดินออกมาได้ครับเป็นทางที่แวะไปหามุซันนั่นแหละ ซึ่งผมก็ได้ทำการไปสำรวจมาเนื่องจากผมเคยเล่นเป็น demon ไปแล้วรอบนึงนะตามที่บอกนะครับ นั่นแหละผมก็เลยจะพาเข้ามาดูนี่คือเป็นจุดแหล่งฟาร์ม demon สำหรับคนที่เป็น Demon Slayer ได้ด้วยเช่นกันนะฮะมานี่หน่อย โอเค เดี๋ยวเราจะล่อให้มันมานะครับให้มันล่อให้มันมาเรื่อยๆ คือเห็นไหมครับเนี่ยมันจะมีเกิดอยู่ที่3 ถึง 6ตัวนะฮะคือแล้วแต่จำนวนเนาะ ส่วนจะทำการล่อรวมนะฮะอุ้ย มันโอ้ โอ้ย หมดหลอดเลยนี่ก็คือ demon ทั้งหมดนะครับผมซึ่งค่อนข้างเยอะมากทุกคนก็น่าจะเห็นแล้ว จะทำการเคลียร์ทีเดียว โอเคผมว่าผมตายแล้วแหละ โอเคช่างมันเถอะ <laughs> เราเคลียร์ไม่สำเร็จนะครับ ช่างมันน่าจะเยอะเกินไปสำหรับเรา ก็นั่นแหละครับผมเนี่ยก็เป็นถ้ำ demon ที่แรกนะครับผม ถัดมานะผมเป็นจุดฟาร์มสำหรับใครที่ฟาร์มเสร็จตรงนี้ปุ๊บเราก็วิ่งไปถัดไปเลยครับผมผมจะพาไปถัดไปนะ ถัดมานะผมจะมีถ้ำ demon อยู่ตรงโซนของเมืองหิมะครับผมอันนี้คือสำหรับคนที่จะฟาร์ม demon นะครับเราจะ สำหรับคนที่จะฟาร์ม demon อย่างขอมีเงื่อนไขอย่างหนึ่งครับคือคุณต้องเป็นพวกบ้าการฟาร์มจริงๆอันนี้ขอบอกเลยเงื่อนไขเพราะว่าถ้าคุณไม่บ้าการฟาร์มจริงคุณจะไม่สามารถฟาร์มได้เพราะแบบคุณก็อาจจะขี้เกียจวิ่ง ให้วิ่งมาแล้วก็ผมวิ่งเข้าโซนหิมะฮะ ทุกคนอาจจะงงว่าให้วิ่งไปหาใครให้วิ่งไปหาอาจารย์ที่สอนปานลมนะผมก็คือ อาจารย์ที่สอนวายุนะต้องพูดงี้ว่า ผมก็พยายามวิ่งลัดไปเลยแล้วกันทุกคนก็น่าจะรู้ทางไปอยู่แล้วนะ ถ้าไม่รู้ก็ลองวิ่งวิ่งมั่วๆตามผมแล้วกันนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะ ก็ตามทางมาแล้วก็ผมเราก็จะเดินลัดไปเลยเราสามารถปีนได้อยู่แล้วแหละใครที่มีปานแล้วก็จะสามารถปีนได้แล้วเนาะ โอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บตอนนี้ผมก็อยู่ rank คิโนโตะ ใช่ rank คิโนโตะเหลือ rank คิโนเอะแล้ว ตอนนี้ผมเหลืออีก rank หนึ่งก็จะเข้าสู่ rank ขั้นสุดท้ายแล้วนะฮะ แล้วก็ต้อง ทำไมวันนี้ดวงมันไม่สมพงเลย โอเค โอเคไปต่อเนื่อง เราก็ขึ้นมากันเลยครับผมเราจะต้องไปหามันนะเพราะว่าอันนั้นคือที่ฟาร์มแรกนะฮะซึ่งเกิดประมาณ 3-6 ตัวขึ้นไปก็พอเราฟาร์มเสร็จเราก็ทำการเดินมาฮะตรงนี้ เดินมาเรื่อยๆเลยฟื้อผมก็จะลงไปดูเช็คปุ๊บ โอ้ มันจะใกล้มืดแล้วทุกคน ไม่ดูจากแสงเงาพวกนี้ก็รู้เลย มีแหลกเฉย โอเคผมก็วิ่งเข้ามาเลยนะฮะ น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเริ่มเจอไม้พวกนี้แล้ว แต่ว่าอยู่ใกล้ๆนี่แหละนี่ข้างหน้าเลยแหละมั้งนะ ใช่ไหมวะ ใช่ดิ ใช่ใช่ใช่ โอเคเดี๋ยวเราเดินมาตอนนี้ผมคุยกับใครวะเมื่อกี้งง เทคนิคการฟาร์มคือฟาร์มแบบอย่าล่อแบบผมนะอันนี้คือผมเสี่ยงตีเล่นนะแนะนำว่าอย่าหาทำดีกว่าอันนั้นคือที่ฟาร์มที่แรกนะผมต่อมานี่ครับผู้สอนปานวายุ ก็จะมี demon เห็นไหมครับ demon ที่อยู่ในถ้ำจะโดนแดดแล้วไม่ตายนั่นเองทุกคนสามารถล่อมาฟาร์มได้ก็จะมีถ้ำที่2อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถทำการฆ่า demon ได้เลยฮะเพื่อที่จะ ฟาร์มตรงนี้พอฟาร์มตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็วิ่งมาตรงนี้ครับวิ่งมาทาง อาจารย์ตรงนี้นะ อันนี้คือ trick ฟาร์มไปต่อนะสำหรับคนที่จะฟาร์มเนาะ คือฟาร์มจริงมันก็อาจจะใช้เวลาเกือบถึงกลางคืนได้ก็ลงน้ำมาเลยครับผม ผมจะพาไปดูให้หมดก่อนแล้วกันแล้วค่อย พา trick ตอนคืนนะโอเคไหม โอเคเดี๋ยวเรารีบมุ่งหน้าไปกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลาไปอึ๊บไปเร็วๆๆๆๆเพราะว่าที่ที่3นะผมคือเกมนี้จะมีทั้งหมด3ที่นะตอนแรกผมคิดว่ามี2แต่ว่าได้ข่าวอัปเดตจากน้องๆทุกคนที่มาดูไลฟ์ผมนะก็เลยขอบคุณสำหรับอัปเดตมากๆเขาก็บอกว่ามันมีที่ที่หนึ่งครับก็เลยได้ข้อมูลมา ก็นี่นะครับผมที่ที่3เราก็จะทำการเดินทางน้ำตกตรงนี้นะครับเพราะว่าผมจะพาเดินมาทีละที่นะจากใกล้มาตรงนี้แล้วก็มาที่สุดท้าย ให้เราลงน้ำตกเนี่ยนะผมในช่วงคืนนะมันจะมี demon ตามข้างทางแต่ผม ค่อยนำเสนอตรงนั้นไปผมจะยังไม่นำเสนอเพราะว่ามันยังไม่ใช่จุดที่ดีที่สุด เฮ้ demon ข้างทางว่ะ โอเคเดี๋ยวเราทำการเดินไปที่เมือง2นะผมทุกคนน่าจะรู้จักเมือง2กันดีแล้วใช่ไหมผมพูดเมือง2บ่อยจนทุกคนน่าจะรู้จักกันแล้วมั้ง เมือง2ก็คือเมืองที่เซน ไม่รู้อ่านว่าเลนโกคุหรือเซนโกคุ ที่มีปานไฟอยู่นะครับผมเมืองนี้นะ เอ้าขึ้นไม่ได้โอ้ยโอ้อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเร็วๆลุกลุกลุก ปุ๊บโอเค นี่ครับผมเข้ามานะแต่ว่าให้เราไปทางประตูหลังนะครับ ให้เราทำการไปทางประตูหลังนะตามผมมาแบบดูเป๊ะๆเลยนะ พอเรามาทางประตูหลังนี้ให้เราออกด้านซ้ายนะผมพอออกประตูปุ๊บให้ออกมาด้านซ้ายผมจะขออนุญาตลัดเลยกันพอเราออกมาด้านซ้ายปุ๊บนี่ครับเห็นอะไรนั่นไหม เห็นอะไรนะทุกคน มันมีถ้ำที่3ครับผมและถ้ำนี้เป็นถ้ำที่กว้างที่สุดเลยผมบอกเลยผมลองเข้าไปสำรวจแล้วเป็นถ้ำที่กว้างที่สุดเลยครับผม เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปสำรวจกันนะแน่นอนว่าเราจะมีเสียชีวิตกันบ้างแหละ นี่คือถ้ำที่3นะผมถ้ำที่2เราไม่เข้าไปเพราะว่ามันเล็กเหมือนกับถ้ำที่1นั่นแหละแต่ถ้ำที่3นี่จะเป็นถ้ำพิเศษนะ ซึ่งค่อนข้างที่จะ กว้างมากๆมันไม่ได้มีแค่นี้หรอกไม่ใช่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดู คือบอกเลยว่าใครที่จะมาฟาร์มที่นี่นี่แบบผมตอนผมมาเลยผมแบบอึ้งเลยแบบหน้านี้กูเละ demon อย่างเยอะอะถ้าผมมาฟาร์มเนี่ยผมน่าจะขึ้น rank ไวกว่านี้ นี่นะครับผมเห็นปะมันจะกว้างแบบกว้างไปสุดๆเลยฮะตรงนู้นเลย นี่ก็คือที่ demon ที่3นะผมเดี๋ยวเราจะทำการ reset ต่อนะผมเทคนิคที่4นะครับผม ไม่ดิเทคนิคที่2นะผมเทคนิคที่1จะมีการฟาร์ม demon จากถ้ำ3ถ้ำนะผมในช่วงเช้าพอตกดึกให้เรากดสร้างปาร์ตี้ตรงนี้เลยนะครับนี่ผมกดนะสามเลยนี้กดสร้างปุ๊บอาจจะมี quest อีกามาให้กด escape รับเลยครับ เหมือนผมจะ bug ใช่ไหม เพราะผมออกปาร์ตี้เดี๋ยวสร้างปาร์ตี้ใหม่ นี่ผมสร้างปาร์ตี้ครับผมพอตกดึกเราแนะนำครับผมฟาร์ม demon ทีละตัวทั่วไปมันก็ได้ไหมมันได้แต่ว่า มันไม่คุ้มค่าราคาครับเราบอกเลยเทคนิคนี้ ผมบอกแล้วว่าใช้เทคนิคผมโอเคกว่านะฮะเราฟาร์ม demon ทั่วไประหว่างรอ quest นะผมก็แบบ demon ตามทั่วไปที่มันเกิดพวก demon กระจอกกระจอก นี่ครับผมมันก็จะมีอีกามาให้เรากดรับ quest มันนะครับแล้วมันก็จะมีจุดสีแดงขึ้นอย่างนั้น ถ้าเราทำการมุ่งไปที่จุดสีแดงครับเนี่ยระหว่างรอ quest ก็ฆ่า พวก demon ตามข้างทางไปนะฮะ มันก็จะทำการฆ่าอย่างเมามันเราต้องจำไว้นะเราต้องบ้าการฆ่านะเว้ยไม่ใช่บ้าการแบบดู rank แบบเราต้องยึดติดว่าเมื่อไหร่ rank จะขึ้นคุณต้องแบบคิดว่า เมื่อไหร่ demon จะเกิด คุณต้องคิดอย่างนี้ครับแบบว่า demon อยู่เนี่ยคุณจะต้องแบบเป็นแบบนักล่าล้างเผ่าพันธุ์ demon เลยเว้ยโอ้โหอลังการงานสร้างครับบอกเลย เพราะว่าคุณจะได้แบบมีกระจิตกระใจที่จะไล่ฆ่า demon นะ โอเค รอบดึกนะครับ แนะนำให้ทำ quest เพราะว่าพอคุณฆ่าคุณจะได้เอาเงินด้วยไง ตรง contribution เนี่ยไปแลกเป็นเงิน ใครอยากรู้เดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปการแลกเงินให้นะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวพอเราทำ quest ปุ๊บเราก็ได้ฆ่า demon ไปด้วย แล้วก็ได้ทำการเก็บเงินไปด้วย เออ นี่คือเทคนิคเรานะครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปนะ โอ้โห strong demon เออ นี่ไงโดนเปิดด้วย โอเค นั่นแหละครับ ก็เป็นว่านั่นแหละครับ คือ quest ของมันนะ โอเค เรียบร้อย2ตัว ก็นี่คือ quest ของมันนะครับ พอเราทำเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเราก็จะได้ค่า contribution ตรงนี้นะ และลืมบอกนะผมการฆ่า demon ธรรมดาก็จะได้ แต่ได้ทีละประมาณ10กว่าๆผมเห็นแล้วนะ ประมาณนั้น แต่ถ้าเราทำ quest สำเร็จจะได้อยู่ที่ประมาณ200 200 ตลอดนะ200 กว่าๆดังนั้นก็อย่าลืมลองไปทำ quest กันนะครับผมพอเราทำ quest เสร็จเนี่ยแนะนำว่าให้รีบทำฆ่าทีละตัวนะครับสำหรับ strong demon ฆ่าไปเรื่อยๆปุ๊บพอฆ่าเสร็จทำ quest เสร็จอะไรเสร็จปุ๊บ พอเช้าปุ๊บคุณก็ทำการกดออกปาร์ตี้ฮะแนะนำให้กดออกปาร์ตี้อย่างนี้เลย แต่ถ้า quest bug เวลาเราแบบพี่ครับทำ quest เสร็จแล้ว quest มีจุดแดงอย่างเงี้ย bug ให้คุณออกปาร์ตี้แล้วกดสร้างใหม่ครับ quest จะหาย อย่างนี้นะนี่คือวิธีแก้ bug นะ อันนี้ผมสอนไว้ นี่ก็คงเป็นเทคนิคทั้งหมดนะครับผมในการฟาร์ม rank นะฮะผมบอกเลยว่า ถ้าใช้สูตรอย่างนี้แล้วฟาร์มเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องแบบวิ่งวน loop อยู่แค่นี้ฮะตกเช้าไปฆ่าถ้ำพอตกดึกมาทำ quest พอเช้าปุ๊บเราวิ่งกลับไปถ้ำแรกเราใหม่แล้ววน loop แค่นี้แป๊บเดียวครับผม rank เราจะขึ้นสูงอย่างไวแน่นอนก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆที่เอามาแชร์ต่อเพราะว่า rank ผมก็คิโนโตะและอีก rank หนึ่งก็จะขั้นสุดท้ายแล้วเพราะว่าอีก2 rank มันยังไม่อัปเดตข้อมูลวิธีการทำหรือว่ายังไม่อัปเดตเข้ามาให้ใช้เนาะดังนั้นก็จะเอาแค่นี้ก่อนละกันก็ถ้าใครชอบวิธีการนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามกำลังใจกันด้วยแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ว่าโอเคไหมสามารถคอมเมนต์ได้ว่าถ้ามี trick ที่ดีกว่าหรือสามารถคอมเมนต์ได้ว่าถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรต่อนะครับโอเคยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่สามารถติดตามกันได้เรื่อยๆฝากกดไลค์แล้วนะจะเป็นกำลังใจพี่เป็นอย่างมากก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนさよなら goodbye ซาลาเฮโยจ้าไว้เจอกันบ๊ายบาย